สวัสดีครับแฟนๆช่องไซด์ก้อยอยู่ผมเจษไซด์ก้อยเหมือนเดิมย้ำเราเจอกันทุกแบบนี้กับการวิเคราะห์ฟุตบอลคู่ที่เข้าตาวันละ3คู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับและเหมือนเดิมฝากไว้ด้วยพักยก77ตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับเอามาถึงค่ำคืนวันศุกร์นะครับก็3คู่นี้มาจาก3ลีกเลยครับ Friday Night ไปเริ่มที่เวลาตี 2ตรงนะครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่เดียวคืนนี้ครับลอนดอนดาร์บี้แมตช์เวสต์แฮมเปิดบ้านเจอเชลซีเวสต์แฮมเนี่ยเกมแรกบุกแพ้ซันเดอร์แลนด์มาเละ0-3นะครับจริงๆตัวหลักก็ยังอยู่กันเพียบเลยครับเจมส์วอร์ดพราวจารอดโบเว่นลูคัสปาเกต้านิคัสฟลูครูกนะครับในขณะที่เชลซีออสตันนัดแรกทำได้แค่เปิดบ้านเสมอพาเลตมา 0-0 นะครับเอนโซมาเลสกายังมีตัวหลักอย่างไกเซโดเอนโซเฟอร์นันเดสโคพาเมอร์ตัวใหม่นะครับเจมี่กิทเทนกับชูเอาเปโดรครับนัดแรกออกสตาร์ตตัวจริงมาแล้วครับเจอกันฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเชลซีเอาชนะไปกลับในบ้าน 2-1 เกมเยือนบุกถล่ม 3-0 นะครับตามหน้าเสือเขายังมองเชลซีบุกมาเป็นต่อครับน่าสนใจนะครับเวสต์แฮมเนี่ยโอ้ถือว่าฟอร์มหลุดแบบเหลือเชื่อครับกับการบุกไปแพ้ซันเดอร์แลนด์น้องใหม่มาขาดลอยถึง 0-3 เกมรับเนี่ยมีปัญหาเยอะจริงๆนะครับเกมรุกก็ดูยังไม่เข้าที่ครับน่าวัดใจเชลซีครับมองว่าทีเด็ดที่ขาดมากกว่ามีโอกาสจะบุกมาเบียดอย่างน้อย1ประตูเก็บ3แต้มเชียร์เชลซีนะครับ คู่ต่อมาตี 1:45 ไปดูลีกเอิงฝรั่งเศสนัดที่ 2 ของฤดูกาลครับปารีสแซงต์แชร์กแมงแชมป์เก่าเปิดบ้านเจอองเช่เปเช่เนี่ยพักผู้เล่นเกินครึ่งทีมนะครับในเกมบุกชนะน้องในนัดแรกมา 1-0 ทีเนี้ยตัวหลักน่าจะกลับมาหมดนะครับไล่ตั้งแต่คู่เซนเตอร์แบ็คขวาแบ็คซ้ายฮาคิมี่เมนเดสแล้วก็แนวรุกอย่างควีชาดูเออุสมันเดมเบเล่นะครับแถมจะได้ชูเอาเนเวสพ้นแบนกลับมาอีกในขณะที่องเช่เกมแรกเปิดบ้านเบียดชนะปารีส FC มา 1-0 นะครับแต่ว่าปัญหาคือลุยส์มูตันมิดฟิลด์ตัวหลักติดโทษแบนอีกนะครับก็ตัวหลักฮาริสเบคเคบราซีรีเคเซฟนะครับแล้วก็เอสเตบานเลปอครับนัดที่แล้วก็ยิงได้เจอกันฤดูกาลที่แล้วเปเชเอาชนะไปกลับในบ้าน 1-0 เกมเยือน 4-2 ตามหน้าเสือเปเชต้องยิง 3 ลูกนะครับพี่จะดูแล้วถึงครับอย่าลืมว่าชุดใหญ่กลับมาในคืนนี้และเล่นในบ้านเกมแรกต่อหน้าแฟนบอลด้วยครับน่าจะไหลมาเทมาครับปารีสแซงต์แชร์กแมงจะชนะขาดถึง 3 ประตูได้ครับ แล้วก็ไปปิดท้ายนะครับที่เวลาตี 2ตรงอีกคู่หนึ่งในเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษดาร์บี้เคาน์ตี้จะเปิดบ้านเจอกับบริสตอลซิตี้นะครับดาร์บี้เคาน์ตี้เนี่ยแพ้มา 2 นัดรวดยังไม่มีแต้มเกมล่าสุดแพ้คาบ้านกับโคเวนทรีมา 3-5 นะครับก็ตัวหลักอีบูอัดดัมคาตันมอลลิสแล้วก็เคเดนแจ็กสันครับ3แนวรุกในขณะที่บริสตอลชนะ 1 เสมอ 1 มี 4 แต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอชาวตันมา 0-0 นะครับก็มีอานิสเมเมติสกอตทวายเอมิลริสนะครับเจอกันฤดูกาลที่แล้วบ้านใครบ้านมันดาร์บี้ชนะ 3-0 บริสตอลก็เปิดบ้านชนะ 1-0 ตามหน้าเสือเขามองบริสตอลซิตี้บุกมาเหลื่อมนิดๆนะครับน่าจะถึงเวลาที่ดาร์บี้ต้องมีแต้มแล้วนะครับจริงๆนัดที่แล้วนี่ ก็เล่นสนุกกับโคเวนทรีนะครับแต่ว่าเกมรับไปมีปัญหาเกมแบบนี้น่าจะขันน็อตกันมาดีครับซื้อ 2 มุมวัดใจดาร์บี้ในบ้านจะไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับสรุป 3 คู่นะครับชอบไปที่เชลซีปารีสแซงต์แชร์กแมงและดาร์บี้เคาน์ตี้ครับอย่าลืมกดติดตามทุกช่องทางของไซก้อยครับสวัสดีครับ